สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อลูกไม้คอตตอนรุ่นใหม่นะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้เป็นทรงคอเหลี่ยมค่ะ คุณลูกค้าเป็นผ้าคอตตอนที่นำมาปักฉลุเป็นลูกไม้นะคะ คุณลูกค้า และแทรกด้วยทริมนะคะ นี่นะคะ มีระบายรอบคอ ไม่ได้ทำให้ดูฟูนะคะ ระบายเพื่อความสวยหวานนะคะ คุณลูกค้า ทรงแขนประมาณ4ถึง4ส่วนนะคะ คุณลูกค้าและมีขอบแขนนะคะ ทรงแขนก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นงานปักฉลุขึ้นมาใหม่นะคะ และแทรกด้วยทริมแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะคะ คุณลูกค้า ผ้าเนื้อใส่สบายค่ะ คุณลูกค้า เนื้อไม่หนาเกินไปและไม่บางเกินไปนะคะ คุณลูกค้า เพนนีใส่ไซส์ S นะคะ ไซส์ S อก 36 นะคะเลย 36 นิดๆด้วยค่ะ คุณลูกค้าสะโพกอยู่ที่ 41 ความยาว 23 นิ้ว รุ่นนี้ทรงไม่เล็กนะคะ ทรงปกติคุณลูกค้าไม่ต้องลดไซส์ไม่ต้องเพิ่มไซส์เลยนะคะ คุณลูกค้า ใส่ออกงานได้ ใส่ไปงานกฐินก็ได้นะคะ คุณลูกค้าใส่ทำบุญใส่เที่ยวได้หมดนะคะ ด้านหลังนะคะ คอไม่ได้ลึกนะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้มีซับในเป็นผ้าคอตตอนสายเดี่ยวเย็บติดให้นะคะ ผ้ารุ่นนี้ใส่สบายจริงๆค่ะ คุณลูกค้า ตอนนี้ไซส์เริ่มไม่ครบมีทั้งหมด 6 ไซส์นะคะ 36 38 40 42 44 และ 46 นะคะ คุณลูกค้า ต้องขออภัยด้วยตอนนี้ไซส์เริ่มไม่ครบนะคะพี่นี้ไซส์ที่ใส่อยู่นี่คือสีฟ้านะคะ คุณลูกค้า แล้วก็สีน้ำตาล อมเหลืองอะค่ะ คุณลูกค้า สีแบบสไตล์มัสตาร์ดอะค่ะ คุณลูกค้าเหลืองมัสตาร์ดนะคะ อันนี้ที่โชว์อยู่นี่คือไซส์ M นะคะ คุณลูกค้าอก 38 สีขาวค่ะ สีขาวนี่ก็คือไซส์ M อก 38 นะคะ รุ่นนี้นำไปใส่ match คู่กางเกงกระโปรงได้หมดนะคะ จะนำไปใส่กับกระโปรงยีนกางเกงยีนในวันชิลๆได้ค่ะ หรือจะนำไปใส่คู่กับผ้าซิ่นได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้นะคะ รหัสสินค้า 69454 นะคะ 69454 เดี๋ยวเพนนีจะพิมพ์ไว้ให้ด้านบนนี้นะคะ รหัส 69454 ค่ะ คุณลูกค้า ร้านเสื้อ PENNY CLOTH 888 นะคะ อยู่ที่นี่นะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวใส่อีก2สีให้ชมนะคะ